สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ แนวทางของหลักสิบล่างนะคะ เรามาดูหลักสิบล่างแบบสามตัวนะคะ เดินดีระยะ สิบสอง งวดรวดนะ งวดที่เราจะใช้จะเป็นงวดที่ สิบสาม อาจารย์จะอ่านสูตรให้ฟังก่อนนะคะ ในตัวสูตรหลักสิบล่างนะจะใช้แสนบวกพันบวกร้อยบนคูณด้วยสอง ร้อยครั้งที่หนึ่ง หน่วยครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยครั้งที่สอง บวกสิบครั้งที่สอง บวกหน่วยครั้งที่สอง คูณด้วยสอง แล้วเราก็มาบวกกับร้อยครั้งที่สาม บวกสิบครั้งที่สาม หน่วยครั้งที่สาม คูณสอง สิบครั้งที่สี่ คูณสอง แล้วก็บวกกับห้าคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง แล้วก็บวกห้า สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะบวกให้ชมนะ งวดสักหนึ่งงวดนะ แล้วเดี๋ยว สำหรับ เอฟ ซี ของอาจารย์ก็เดี๋ยวมาดูงวดสุดท้ายกัน แล้วเรามาวิเคราะห์กันนะคะ สำหรับงวดวันที่ เอ่อ สิบหก พฤศจิกายนนี้อาจจะไม่เหมือนกับงวดที่ผ่านมา ก็ลอง ดูนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะมันจะมีสูตรแบบสองตัวมีการชนกัน แต่สำหรับงวดนี้มันจะไม่ชนนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก แปดเจ็ด นะ งั้นเราจะย้อนไปหนึ่งงวด เราจะใช้งวดที่ออก ศูนย์หก มาเป็นตัวคำนวณสูตร สูตรค่อนข้างยาวนะคะ ต้องค่อยๆไล่ไปทีละตัวนะคะ ตัวแรกก็คือหลักแสนที่เป็นเลขสอง หลักพันเลขสาม ร้อยบนเลขสามสองหก ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขแปด หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหก ร้อยครั้งที่สองเลขหนึ่ง สิบครั้งที่สองก็เลขหนึ่ง พอหน่วยครั้งที่สองนะเอาหกคูณสองเป็นสิบสอง ร้อยครั้งที่สามก็เลขหนึ่ง สิบครั้งที่สามเลขหก หน่วยครั้งที่สามเป็นเลขเจ็ดนะ เจ็ดสองก็เป็นสิบสี่ แล้วก็ อ่า สิบครั้งที่สี่ หก สองเป็นสิบสอง แล้วตัวสุดท้าย เลขห้านะคะ ตัวคงที่ มีอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็ทำการบวกกันเลย สองกับแปดเป็นสิบ สามกับหกเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ หกกับสี่เป็นสิบ หก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด เป็นเก้าเป็นสิบ เหลือสองตัวนี้นะสองกับห้าบวกกันได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามออกมาที่ แปดเจ็ดอันนี้เราเอาหลักสิบนะคะเลขแปดมีแปด มีแปดเจ็ดเลยแต่ว่าดูแค่หลักสิบ เราจะทำแบบนี้ทุกงวดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของสูตรเก่านะ อาจารย์คำนวณให้ดูเป็นตัวอย่างทำแบบนี้นะคะทุกงวดทุกงวดไป แล้วเราจะมาเบิ้ลดูเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูงวดที่สอง เลขที่คำนวณมาได้คือสองสามแปดนะคะ ออกมาที่สองศูนย์ได้เลขสอง ต่อไปนะ งวดที่สามนะสี่ห้าศูนย์ออกศูนย์หก เดินมาทั้งหมดสามตัวนะคะ แถวแรกเข้าแล้วนะแถวที่สองก็มีแล้วแล้วแถวที่สามก็มีแล้วมีอยู่สามตัวนี้ ต่อมานะคะงวดที่สี่ เลขที่คำนวณมาได้คือแปดเก้าสี่นะคะออกมาที่เก้าหนึ่ง ต่อไปนะคะ หกเจ็ดสองนะออกมาที่สองหก ขยับขึ้นไปนะคะเป็นงวดที่หก คำนวณมาได้ที่สี่ห้าศูนย์ออกห้าศูนย์ เอาเลขห้านะหลักสิบ ต่อไปนะคะงวดที่เจ็ด ศูนย์หนึ่งหกออกหกสาม ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่แปด เจ็ด แปดสาม ออก สามหนึ่ง ต่อไปงวดที่เก้า ห้าหกหนึ่งออกห้าแปด ยังอยู่ใน สามตัว หลักสิบนะระยะหวังผลนะคะ ต่อไปฮะ เจ็ด แปดสาม ออกมาที่เจ็ดเจ็ด หลักสิบเลขเจ็ด ตรงๆกันนี่เลยนะเลขเจ็ด ต่อไปนะ งวดที่สิบเอ็ดแล้วนะศูนย์หนึ่งหกออกมาที่หกหนึ่ง เอาหลักสิบนะเลขหก คราวนี้มาคำนวณ งวดที่แล้วกันบ้างนะคะ งวดที่ออกแปดเจ็ดมาดูตัวแรกเลย แสนนะคะเลขศูนย์ พัน เลขเก้า ร้อยบนหกสองเป็นสิบสองร้อยครั้งที่หนึ่งเก้า หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขห้า ร้อยครั้งที่สองก็เลขห้า สิบครั้งที่สองเลขสาม หน่วยครั้งที่สองหนึ่งคูณสองได้สอง ร้อยครั้งที่สามเลขแปดสิบครั้งที่สามก็เลขแปด หน่วยครั้งที่สามเลขเก้าเก้าคูณสองเป็นสิบแปด สิบครั้งที่สี่เจ็ด คูณสองเป็นสิบสี่เจ็ดสองเป็นสิบสี่แล้วก็ห้าคงที่ทำการบวกกัน สองกับแปดเป็นสิบหมดไป ศูนย์ตัดออกไปเก้าสองสิบแปดเป็นสองเป็นยี่สิบหมดไปห้ากับห้าเป็นสิบหมดไปนะแปดสองเป็นสิบหกบวกสี่เป็นสิบ อ่าหมดไปเหลือเลขสามตัวนี้เนาะ บวกกับเลขห้าอ่าได้แปดนะคะเลขแปด อ่าตรงนี้เลยเลขแปด แปดเราก็เดินเลยนะคะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้ากับห้าก็เป็นสิบสี่แปดเก้าสี่ออกแปดเจ็ด สูตรนี้อาจารย์ก็สอนไปของงวดที่แล้วนะคะ มันได้ตัวเด่นที่ เออแปดกับเก้านะ สองตัวนี้บางสูตรได้เลขเก้านะ แล้วก็สูตรนี้ก็จะได้ ชนสองสองสูตรนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์วางให้อีกหนึ่งสูตรแปดกับเก้านะ แล้วก็ตัวระยะยาวเนาะ ระยะยาวหลักสิบล่างสองตัวมาตัวก็คือแปดเก้าอ่ะแล้วก็ชนที่แปดสองสูตรนะแบบสามตัวชนที่แปดกับเก้า แปดเก้าสี่เนี่ยแต่มันชนแค่แปดกับเก้าสี่นี่จะไม่มีนะเพราะฉะนั้นก็สวยอยู่แปดกับเก้าแล้วออกมาที่แปดเจ็ดเพราะฉะนั้นสูตรนี้ยังเข้าอยู่อาจารย์จะตามให้ เข้าแปดเจ็ด อาจารย์ก็ให้ไปที่แปดห้าเก้าห้าแล้วบางสูตรก็มี เออบางตัวก็มีแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแต่ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าเลขห้ามันจะมีหลักหน่วยเดินดีระยะยาวนะคะเข้ามาแบบ เนี่ยจนถึงแบบนี้เลยแล้วงวดที่แล้วก็มีเป็นเลขเจ็ดแล้วงวดที่เราทำต่อจากเลขเจ็ดมันจะเป็นเลขห้านะคะท่านผู้ชมเลขห้าเราต้องจำของเก่าไว้ด้วยนะคะ บางทีเราตามสูตรนั้นสูตรนี้เนาะเราก็ แต่อาจารย์คิดว่าดังมากนะคะงวดที่แล้วแปดห้ากับเก้าห้า แต่มันออกมาแล้วที่แปดเจ็ดนะหลักหน่วยที่เป็นเลขเจ็ดก็มีนะหน่วยแบบสี่ตัวเดินดีระยะยาวก็ยังเข้าอยู่แต่อาจารย์วางให้ไปแล้วนะสำหรับงวดนี้ก็ไปดูได้นะหลักหน่วย มีอยู่สี่ตัวนะ มีอยู่สี่ตัวอาจารย์วางไปให้เรียบร้อยแล้วอยู่ใน อี พี ที่สามนะ ไปตามดูนะฮะ ทีนี้เรามาคำนวณงวดนี้กัน มาตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรนะสำหรับงวดนี้ เราเริ่มคำนวณเลยเนาะ ตัวแรกเลยใช่ไหมเราก็จะดูหลักแสนนะ งวดนี้อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมแสนเป็นสามนะ เดี๋ยวอาจารย์จะวางหลักแสนเป็นสามของบนให้นะว่ามันจะได้งวดนี้จะได้เลขอะไร แต่บนก็ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่นะ งวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่นของบนไปที่เออ สองแปดสองนะสองแปดสองมาตัวหนึ่งนะมาที่แปดยังเข้าอยู่นะสูตรร้อยมาลัยเชิงซ้อนนะคะท่านผู้ชมเดินดีมากเลย อย่างวันนี้เรามา ตามโอ้โหสูตรเก่าๆที่มันเข้าโดยเฉพาะเรารอคอยมานานนะคะระยะการรอคอยตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะเดือนวันที่สิบหกกรกฎาคมนะปีหกเจ็ด แล้วเพิ่งจะมาเป็นงวดนี้ที่จะเป็นแสนเป็นสามนะเราสามารถหาเด่นบนแบบสามตัวนะคะ แล้วก็บางครั้งก็มาล่างด้วยแต่บนนะที่อาจารย์คำนวณให้ทั้งหมดก็ประมาณ โดยประมาณนะมันไม่ได้มาได้บ่อยๆนะคะ ก็ประมาณสักยี่สิบเอ็ดงวดรวดเลยเนาะยี่สิบเอ็ดงวดไม่หลุดเลยนะคะ ยังไม่หลุดนะเดี๋ยว ใครอยากทราบว่าจะวิ่งตัวไหนก็กดติดตามช่อง Me De Channel ไว้นะคะ นี่เรามาคำนวณหลักสิบล่างนะของงวดนี้ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยเนาะ แสนเลขสามนี่แหละ พันเลขห้า ร้อยบนแปดสองเป็นสิบหก ร้อยครั้งที่หนึ่งสี่ หน่วยครั้งที่หนึ่งเก้า ร้อยครั้งที่สองสามสิบครั้งที่สองสองหน่วยครั้งที่สองเลขแปดแปดคูณสองเป็นสิบหก แล้วก็มาร้อยครั้งที่สามหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะตองหนึ่งนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สิบครั้งที่สามเลข เลขหนึ่ง แล้วก็หน่วยครั้งที่สามเลขเลขหนึ่งเพราะมันออกตองหนึ่งนะแต่หนึ่งคูณสองก็ต้องได้สอง สิบครั้งที่สี่เก้าสองเป็นสิบแปดแล้วตัวสุดท้ายห้าคงที่ทำการบวกกันเลย อ่ะ สองกับแปดเป็นสิบ หกกับสี่เป็นสิบ เก้ากับหนึ่งเป็นสิบ สามกับ สามกับห้านี้เป็นแปด กับสองตัวนี้เป็นสิบ สามกับหกเป็นเก้ากับหนึ่งตัวนี้เป็นสิบอ่ะ เหลือ ติ๊กไปหมดยังหมดแล้วนะเหลือเลขห้าตัวนี้ตัวเดียวนะคะเลขห้า เลขห้านะยกมาเลย ก็แสดงว่าตัวแรกเป็นเลขห้า ห้าบวกหนึ่งนะเป็นหก หกกับห้าก็เป็นสิบเอ็ดนี่เลขคู่หลังเป็นเลขตัวแทนกันนะคะเราคือห้าหกหนึ่งนะ อ่า ห้าหกหนึ่งนะสำหรับ สูตรแบบสองตัวเนาะ อ่ามันก็จะมีตัวชนนะ ตัวชนหนึ่งตัว เดี๋ยวเราลองเทียบดูเนาะ ว่าจะ มันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่คู่กันกับสูตรนี้ จะได้เป็นเลขอะไรนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นสองตัวเนี่ยมันจะชนที่เลขหนึ่งตัวนี้ เพราะเราคำนวณมาได้ที่ศูนย์กับหนึ่งใช่ไหม งวดที่แล้วได้แปดกับเก้าชนตัวนี้นะงวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งมันจะชนตัวนี้แต่ว่าถ้าสามตัวจะมีศูนย์กับมีติดเลขหนึ่งไหมถ้ามีก็หลักสิบเราก็จะได้เลขหนึ่งแต่ถ้าไม่ชนเกิดเรื่องใหญ่นะคะเกิดเรื่องใหญ่ต้องมาวิเคราะห์กันยาวเลยเนาะ อ่าตามนี้แหละ เอาตามนี้ไปก่อนเราจะไปดูแบบสามตัวเพราะว่าสองตัวเดินดีระยะยาวโอกาสการหลุดก็มีนะคะเพราะสองตัวมันก็จะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสามตัวก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มากกว่า ยิ่งตัวเลขมากๆโอกาสการหลุดก็น้อยไอ้ตัวเลขน้อยๆโอกาสการหลุดก็มากนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์คลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะ คลิปนี้ พอสมควรเลยเนาะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเราจะได้หลักสิบล่างนะที่ห้าหกแล้วก็หนึ่ง ดูซิว่ามีตัวชนไหม ครั้งที่แล้วหลักสิบ เออแบบสามตัวเท่ากันนะมันจะชนที่แปดกับเก้ามันจะไม่มีเลขสี่นะเดี๋ยวงวดนี้เราไปดูแบบสามตัวเหมือนกันแบบนี้นะว่าจะได้เลขอะไรบ้าง เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้ เอฟ ซี ได้แคปไว้ ใครคำนวณแล้วก็ลองดูซิว่าได้เลขตัวเดียวกับอาจารย์หรือไม่นะคะเพราะว่าสูตรค่อนข้างยาวอาจจะมีการสับสนบ้างนะคะ ก็ลองดูเช็คไปนะอันนี้ระยะไม่ไม่ยาวมากนะสิบ สิบสองงวดนะที่อาจารย์คำนวณมายังเข้าอยู่งวดนี้เป็นงวดที่สิบสามนะคะ Lucky Number ดูซิ จะเป็นยังไงบ้างแล้วค่ำคืนนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับ การไปลอยกระทงนะ ไปอธิษฐานอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะเดินทางทั้งไปและกลับด้วยความปลอดภัยอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ